ดีเบอร์สุขูสุสคนเนาะที่คำาเบิ่งมาสม้มทุกแจทุกมุมที่หักทุกท่านเนาะวันนี้ขอกล่าพาจุน้องๆเขาป่าไปหาเก็บดอกไม้ในป่านะเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่เขาเก็บเอามากินแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าฮอดปัจจุบันนีนะดอกไม้ชนิดนี้นเป็นดอกไม้ที่เขาเก็บแล้วก็เอามากินเลยเนาะกินดิบได้โนะดยไม่มีพิษทางใดๆเลยนะโอเคไม่ใช่ทุกคนติดตามเบื้องติดตามสม้มกับพวกเฮาไรเงีวยเลยนะ ตอนนี้ผมเขากลับมาหอดจุดที่เขาจะมาเก็บดอกไม้ก็คือต้นมันกับเบื้องล่างนองทรายนั่งนี่แหละเนาะแต่ว่าต้องคอไพ่เพราะว่ามือนี้กัลมพัดตลอดเนาะเสียงมันจะมีการรบกวนแน่ดอกมันนี่น,น,น,นี่คือนองทรายน้อยนี่เก็บเอามากินนี่ดอกมันล่น แต่หาจะบอเก็บตัวมันล่นเพราะว่ามันค่อนข้างเปื้อนแนะ่เขาจะขึ้นไปเก็บอยู่สูงอยู่ต้นมันอันนี้แม่ไหมทีเขาจะต่อยดอกมันผาเครึง ดอกมันล้นอยูุ่่มนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ดอกมันเป็นสีเรืองเนาะเพราะว่ารุ่มพัดนี่มันล้นลายเต็มผลไม้หันตามนาดินดอกมันล้นอกระถึกเลยต้นมันพูนต้นมันอยูุ่่มนี่นี่นี่ต้นมันนี่ สูงขนาดได้ต้นมันดอกที่มันยังอยู่ต้นมันมันสะอาดเนาะ แต่ถ้าว่ามันล่นลงมานี่มันค่อนข้างเปื้อนเขาก็เลยพาน้องสายขึ้นไปเก็บ สูขนาดเลยเอาน้องไสข้ขึ้นเลยขึ้นเลยแต่ก่อนจะขึ้นนี่ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าต้นมันสูง การขึ้นต้นใหม่สูงแบบนี้นี่ใส่ความสมารถเฉพาะโต้ห้ามรอเลียนแบบและกรโปดใส,ส่วิจาร,รณญาณในการับสมด้วยน้องทรายกำลังต่อยเลยนี่นี่ดอกมันนี่นอ่ามันตกแล้ว ส่วนอีกน้องสายสองคนเนี่เก็บยู่ลุมนีดอกมันตกเรื่องดีขนาดพี่น้องเอ้ยงามดีน่ากินเลย ใส่น้อยเลาะไปเก็บเลยเก็บฮิปเก็บฮิเก็บเอามาได้จักดอกลฮะ3ดอกบ่4ดอกบ่นี่นี่ดอกนี้มันยังบ่ทันแตกเบิดนี่ๆมันยังเป็นจุมเป็นจุมนี่เห็นบ่ อันนี้นี่ยังโบทันแตกแต่ว่ามันตกไปก่อนแล้วนี่ยังโบทันตแตกดอกมัน จะมาเบิ้งเลยเนาะตัวน้องสายสองคนเขาเก็บไว้เนาะก็คือบ่อน,นี้นี่นนนนโอ้ได้หลายเติบแล้วเด้่น,นี่เห็นบ่หลายดอกเลยพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้มันขาอยู่ต้นไม้นี่ตัวน้องสาย ่อยลงมาแต่ถึงข่าวต้นไม้เอาดึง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 ,ดง,ดงลงเออโอ้นี่สามดอกเลยเอาไปไหว้เลยบอลเดียว จะคลองมากก็คือน้องสายคนนี้นี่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 แหละจะคข้องมาแรนเถอะแขวมันล้นเบิดแดนะเอาน้องสายลองยิงแข่่มบ้างโอ้ขัดแท้นี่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 นน ซ้ำเลมสีเลมแล้วมันหักเนา,จาะจบต่วไม่ทีน้องสายต้อยกับโยนลงมาแล้วนี่น้อง้ายก็ลงมาแล้ว ตอนสีมานั่งกินบนในบ่อน,นึงมา แล้วเติมแล้วพี่นออ้องหอมะลิพี่นออ้องเ้ยดอกมันหอมขนาดตอนนี้พวกเขาก็เก็บแล้วนะฮะสีย่งางเมื่อสีซอกบอลดินที่ค่อนข้างเพียงนะสินั่งกินอยู่หันและ <c oughs> โอเคทุกคนตอนนี้เขาก็มานั่งกินอยู่นี่เลยนะ ดอกไม้ที่เขาเก็บนี่เอาสิมานั่งกินน้ำกันเลยอ้วเอาลงมือวันนี้มักดอกแบบใดเอ,เอากินแบบนั่นนี่วิธีกินกันไม่แต่ดึงเอาเลยนีเน่เป็นกรีบเป็นกรีบนี่น รสชาิมันออกสีส้มๆแน่จักน้อยเนาะเป็นดอกไม้ที่เกิดตามธรรมชาติเนาะเก็บแล้วเอามากินเลยปามดยบุมมีสารผิดทางได้เลยโอ้มานี่ยอะไรนี่ไหมเออไล่ให้มันนี่ เวลาเขากินนี่กินแต่กีบมันส่วนตัวนี้นี่เขาจะบุกินนี่นี่นี่วันนี้ก็ทิ้มเลยแล้วนี่นนนนนน Kênh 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 mất là chừng khỏi nhàng mưa à? ถือว e <ım> ่าเรากินกับเบิดแล้วนี่นี่ดอกไม้ที่เก็บแล้วเอามากินได้ตามสบายถ้าใครเคยเห็นดอกไม้แบบนี้กัสามารถเก็บเอามากินได้เนาะเป็นดอกไม้ที่เกิดตามธรรมชาตินะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบอยู่นี่เลยนะต้องขอบอกคบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งผสมแท้ตดจนจบถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าถึงใจอย่าลืมฝากกดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ขอเราได้เฮ็ดคลิปต่อต่อไปเอาเนาะขอบใจบ๊ายบายเจอกันทีคลิปต่อไป